สวัสดีจ้า ช่องบ้านนาพาเพลินจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีพี่น้องที่รับชมอยู่เนาะจ้ะ รับชมอยู่ทั้งในประเทศแล้วก็พี่น้องที่รับชมอยู่ต่างประเทศเนาะจ้ะ สำหรับคลิปนี้บ้านนาพาเพลินก็ขออนุญาตเนาะจ้ะ พาพี่น้องมาเบิ่งความคืบหน้าของปลาดุกที่เลี้ยงไว้ในถังพลาสติกเนาะจ้ะ มื้อนี้เป็นมื้อที่ครบรอบเปลี่ยนน้ำเพิ่นเนาะจ้ะ ก็เลยจะพาพี่น้องมาเบิ่งเนาะว่าปลาดุกที่เลี้ยงไว้น่ะใหญ่ไปฮอดใดแล้วเนาะจ้ะ ก็ก่อนอื่นก็ก่อนที่จะไปเบิ่งคลิปเนาะจ้ะพี่น้อง ก็ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องบ้านนาพาเพลินแหน่เด้อจ้า จ้าพี่น้อง จากที่คลิปก่อนๆเนาะจ้ะที่ได้เฮ็ดคลิปให้ลงให้เบิ่งเนาะจ้ะว่าได้มีการเลี้ยงปลาดุกในถังพลาสติกเนาะจ้ะ ก็จะเป็นคลิปที่เอาลงก็จะเป็นถังพลาสติกสีดำใบนี้เนาะจ้ะที่เอาปลาดุกมาเลี้ยงเนาะจ้ะจำนวน55โตวจ้ะพี่น้องที่ไปซื้อมาเนาะจ้ะ มันก็มีทั้งตัวน้อยตัวใหญ่ปะปนกันไปเนาะจ้ะ บัดนี้พอเพิ่นเริ่มใหญ่แล้วมันเริ่มแออัดกันจ้ะออกซิเจนในน้ำมันก็บ่เพียงพอก็เลยต้องแยกถังเนาะจ้ะพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้แยกเพิ่นออกมาได้ประมาณ2สัปดาห์แล้วจ้ะพี่น้อง อันนี้เป็นถังที่แยกมาแล้วก็เป็นปลาที่แยกออกที่เป็นขนาดใหญ่กว่าที่มีเนาะจ้ะก็คือแยกออกตัวน้อยแต่ตัวน้อยตัวใหญ่แต่ตัวใหญ่เพราะว่าเวลาเพิ่นกินอาหารมันกินบ่ทันกันพี่น้อง ตัวใหญ่เอาก็ใหญ่เอาใหญ่เอาตัวน้อยๆก็กินบ่ทันเขาก็น้อยหลอดๆอยู่ เดี๋ยวมื้อนี้จะให้พี่น้องเบิ่งว่าปลาที่เลี้ยงมาได้ครบ30มื้อน่ะจ้ะเราเริ่มเลี้ยงตั้งแต่วันที่24เนาะจ้ะ24กรกฎาคมจ้ะตอนนี้ก็ผ่านมาได้เกือบจะเดือนหนึ่งแล้วจ้ะพี่น้องก็เอาให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะพอดีเปลี่ยนน้ำเพิ่นก็เลยอยากให้พี่น้องเบิ่งโตปลานำจ้ะนี่จ้าพี่น้องโตปลาที่เลี้ยงไว้เนาะจ้ะนี่ขนาดที่เลี้ยงได้นับเต็มๆก็เดือน30จักมื้อละหือ34มื้อเนาะจ้ะพี่น้องคันแม่นเว้าภาษาบ้านเราก็พอต้มป่นแล้วเนาะจ้ะต้มหม้อปลาแดกแล้วเอาให้พี่น้องเบิ่งนำกันจ้าโตกำลังงามจ้าก็เป็นการเลี้ยงปลาดุกในถังพลาสติกเนาะจ้ะพี่น้อง พี่น้องคนใดสนใจก็ลองไปซื้อปลาดุกมาเลี้ยงเบิ่งเนาะจ้ะปลาดุกเป็นปลาที่เลี้ยงง่ายโตไวเนาะจ้ะดูแลรักษาง่ายเนาะจ้ะพี่น้องแฮ่งมาเลี้ยงในถังพลาสติกจั่งซี้แฮ่งเบิ่งง่ายจ้ะเราถ่ายน้ำถ่ายหยังเพิ่นเราก็ควบคุมได้เลยว่าจักมื้อจักมื้อเราจะทำความสะอาดเนาะจ้ะอันนี้ก็เป็นรอบเพิ่นพอดีจ้ะพี่น้องโตใหญ่แล้วจ้ะพอต้มหม้อปลาร้าแล้วล่ะ ก็เอามาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะจ้ะ เลี้ยงปลาดุกในถังพลาสติกจ้ะพี่น้อง เลี้ยงได้โตไว รักษาง่ายเนาะจ้ะ พี่น้องท่านใดสนใจก็ไปซื้อลูกปลามาลองเลี้ยงเบิ่งเนาะจ้ะ ถังพลาสติกตั้งไว้อยู่บ้านเฮา มันบ่ได้ใช้ประโยชน์อิหยังเนาะจ้ะ บ่ได้ใช้พื้นที่หลายจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็ใช้พื้นที่ข้างกำแพงบ้านเนาะจ้ะ ในการเลี้ยง จ้ะ จั่งว่านั่นล่ะจ้ะ อันนี้เป็นถังน้อยจ้ะ เปลี่ยนน้ำแล้วแล้ว บ่ได้อัดให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะ ว่าอยากให้พี่น้องเบิ่งปลาที่ไซส์ที่เฮาเลี้ยงได้ไซส์ใหญ่แล้วเนาะจ้ะพี่น้อง เนี่ยจ้ะ กำลังพอต้มหม้อปลาร้าแซ่บจ้ะ ว่าอีกจัก 2 เดือนจ้ะ อันนี้มีคนจองแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง เลี้ยงไว้ถ้ากินก็มีคนออเดอร์แล้วจ้ะ ก็คลิปนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งเนาะจ้ะ การเลี้ยงปลาดุกในถังพลาสติกเนาะจ้ะ เลี้ยงได้ โตไว รักษาง่ายนะจ้ะพี่น้อง ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้นำเด้อจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆ สวัสดีจ้า